หนึ่งเหตุผลนะครับที่ผมเลือกธุรกิจ พี เอ็น ไอ แล้วก็ฝากชีวิตได้ด้วย แล้วก็ทุกวันนี้นะครับก็ประสบผลสำเร็จในชีวิตได้อย่างแท้จริงครับ สร้างมูลค่าได้หลายสิบล้านแล้ว คือสิ่งแรกเลยนะครับที่ผมวิเคราะห์เลยนะครับก็คือว่าธุรกิจ พี เอ็น ไอ เนี่ยเราจะเป็นได้ทั้ง Affiliate ก็คือคนที่เป็นคนที่สามารถที่จะไม่ต้องลงทุนอะไรนะครับแต่เราสามารถที่จะเป็นนายหน้าได้เหมือนกันในธุรกิจสุขภาพ พี เอ็น ไอ และเราสามารถที่จะเป็นผู้บริโภคก็ยังเกิดรายได้ ถ้าเราเข้าใจการตลาด และเราสามารถที่จะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยได้ ถ้าเราเข้าใจการขยายหรือการบริหารทีมหรือการสร้างทีม เพราะฉะนั้นธุรกิจ พี เอ็น ไอ เนี่ยครับ ผมมองว่ามันเป็นได้ทั้งคนที่ใช้สินค้าแล้วได้เงิน ใช้สินค้าบริการแล้วได้เงิน คนที่ขายแล้วได้เงิน คนที่สามารถที่จะบริหารทีมหรือขยายหรือสร้างองค์กรเนี่ยบริหารคนเนี่ยแล้วยังได้รายได้เพิ่มขึ้นมากมายด้วย เราก็เป็นได้ทั้งคนที่เป็นทั้ง Affiliate ก็คือคนที่เป็นนายหน้าขาย ถ้าเราจะอยากเป็นแค่นายหน้าขายเราก็เป็นนายหน้าขายได้ แต่เรายังได้โอกาสทั้งเป็นผู้บริโภคก็ได้เงิน เป็นคนขยายเป็นคนบริหารทีมได้มากขึ้นด้วย ไม่ใช่แค่เป็นแค่นายหน้า เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับการเป็น Affiliate มันดีอยู่แล้ว แต่วันนี้นะครับถ้าธุรกิจนั้นนะครับมันมีโอกาสทำให้เราเป็นทั้งคนใช้ได้ด้วย เป็นทั้งคนที่เป็นนายหน้าได้ด้วย เป็นทั้งคนที่สามารถที่จะขยายหรือสร้างองค์กรได้ด้วย ด้วยการที่มันเราไม่ต้องใช้เงินทุนอะไรมากมาย เป็นเพียงแค่ผู้บริโภคซื้อกินซื้อใช้กับผลิตภัณฑ์ที่ดี มีคุณภาพระดับโลก มีการรับรองมีโรงงานผลิตเอง มีบริษัทที่มั่นคง มีการตลาดที่สนับสนุนเราได้ทั้งออฟไลน์ออนไลน์แบบนี้ผมบอกเลยนะครับว่าการเลือกธุรกิจแบบนี้นะครับมันเป็นหัวใจมันเป็นการวิเคราะห์เราว่าวันนี้เราอย่าไปตกหลุมพรางของการตลาดของออนไลน์อย่างโดยที่เราไม่วิเคราะห์นะครับ วันนี้เราต้องกลับมาวิเคราะห์ว่า ถ้าเราจะเลือกโอกาสในการสร้างธุรกิจให้ประสบความสำเร็จในหลายๆล้านหลายๆสิบล้านหลายๆร้อยล้านได้ในวันข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องวิเคราะห์ธุรกิจยังไง เราถึงจะมีโอกาสหลายๆอย่างหลายๆทาง รายได้เราจะมีหลายๆทาง ไม่ใช่แค่เป็นนายหน้านะครับ ตัวผมเองเนี่ยวันนี้เป็นได้ทั้งนายหน้านะครับคือ Affiliate เป็นได้ทั้งผู้บริโภคที่เกิดรายได้ เป็นได้ทั้งคนที่ขยายและสร้างทีมบริหารคนนะครับแล้วเราเกิดรายได้ เพราะรายได้ที่จะมากขึ้นอย่างแท้จริงเนี่ยครับมันจะต้องเกิดจากการที่มีคนเนี่ยเข้ามาใช้สินค้าและบริการเราเยอะๆเราจะต้องแก้ปัญหาให้ผู้คน สินค้าเราจะต้องตอบโจทย์ผู้คน และแก้ปัญหาในชีวิตเขาได้อย่างแท้จริง แล้วเราจะประสบความสำเร็จหลายสิบหลายร้อยล้านในวันข้างหน้าอย่างแท้จริงครับผมอวิรุทธ์ มูลเอกครับอวิรุทธ์ พี อาร์ ไนน์